อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วน้องต่อเนี่ยมีของสะสมป่ะคะ
ก็มีครับ <laughs> เป็นซีรีส์เกาหลีครับจะ
สะสมอะไรเอ่ย คือสมซีรีส์เกาหลี
ครับก็เรื่องที่ชอบครับก็สะสม
สะสมมานานยัง
เกือบปีครับ
อ๋อเกือบปีแล้ว ตอนนี้มีแบบเยอะไหม
เยอะครับแต่ว่าตอนเนี้ยที่ดูไปแล้วอะมี ถ้าเทียบเป็นอัตราที่ดูไปแล้วกับที่ยังไม่ได้ดูที่ยังไม่ได้ดูมีเยอะมากเพราะว่าเวลาดูไม่มีแล้ว
คือนี่คือซื้อเก็บสะสมไว้ก่อนแล้วเตรียมไล่ๆดูอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับก็ไปเจอทีก็ซื้อทีสองสามเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้มันดูประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
อืม โอ้โหใช่ใช่
ไม่มีเวลาดูเท่าไหร่
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะที่ดูดูอยู่ตอนนี้
โหตอนนี้ไม่ได้ดูแล้วครับ เพราะว่า
เอาเรื่องที่ชอบละกันอ่ะเพราะว่าอะไรที่ถึงไม่ค่อยได้ดู
ไม่ได้ดูเพราะว่าไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาดู
นั่นคือเหตุผลสำคัญ ครับ
มาโฟกัสที่เรียนมากกว่า
ใช่ครับไม่อยากเสียไปไม่อยากเสียทุน
แล้วเรื่องที่ชอบอะคะเรื่องซีรีส์ที่ชอบที่แบบว่าที่ดูดูมาแล้วชอบเลย
Coffee Prince นะครับ
Coffee Prince เพราะว่าอะไรรู้สึกเรื่องนี้คนติดกันเยอะมากเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ มันชอบตรงที่ว่าเขาเล่นได้น่ารักแล้วอย่างเรื่องหลายๆเรื่องเขาจะเป็นเรื่องที่คู่รักแล้วก็จะไปโฟกัสเรื่องทางอื่นมากไป
อ่าฮะ
ปัญหาไปเรื่องแบบว่า ปัญหาเศรษฐกิจหรืออะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้เขาจะโฟกัสที่คู่ใดคู่หนึ่งแล้วก็เป็นดูเห็นคู่นั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือชอบน่ารักชอบพระเอกนางเอก
ครับ
ชอบนางเอกเล่น
ใช่ชอบนางเอกชอบพระเอก
นางเอกน่ารักใช่ไหม
ครับ
นาง <laughs> เอกเขาชื่ออะไรนะที่จะจำไม่ได้ละ
อึนเฮครับอึน
อ๋อนะทีนี้เนี่ย ในฐานะที่ต่อก็อยู่ในวงออกัสซึ่งถือว่าเป็นวงที่ร้อนแรงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหมจะกำลังจะมีผลงานอะไรเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกยังไงกับวงออกัส
แล้ว ใช่ครับ รู้สึกดีครับรู้สึกดีมากที่ได้อยู่ในตรงนี้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันเป็นความฝันของนักดนตรีหลายคนที่ว่า
อืม
อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอยากมี MV
อืม
อยาก มีงานขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตของตัวเองแต่ว่าบางคนเนี่ยที่มีความสามารถเก่งเหนือกว่าผมมีเยอะมาก คนที่อายุเท่าผมมีความสามารถเหนือกว่าผมมีเยอะแต่ว่าโอกาสที่จะได้อยู่ตรงนี้มันมีน้อยฉะนั้นเชื่อว่าแบบมันอยู่ที่ดวงจริงๆและช่วงจังหวะนั้นน่ะคือเป็นจังหวะที่แบบว่า
อืม
ถ้าแวร์เขาไม่มาดึงเราถ้าเราแบบวันนั้นเกิดไม่สบายขี้เกียจไปเราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบ รู้สึกดีรู้สึกโอกาสรู้สึกดีที่แบบพี่มาเดี่ยวให้โอกาสเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่า happy มากที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ยังสนุกอยู่ใช่ไหมคะกับงาน
ครับ ครับ
อืม
ถ้ามันมียังไม่มีสอบบ่อยกว่านี้นะครับไม่มีสอบบ่อยกว่านี้ก็เริ่มไม่สนุกแล้ว
ไม่ คือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าน้องๆวงการหลายๆคนเนี่ยคืออยู่ในช่วงแบบกำลังเข้ามหาลัยหรือเพิ่งเข้ามหาลัยด้วย
ครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าโฟกัสไปต้องไปทั้งสองเรื่องใช่ไหมคะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงยกไม่สูง
ใช่ครับ อ๋อครับ
ก็อาจจะแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ ไม่ท้อเนาะยังสนุกอยู่
ครับยังสนุกอยู่ครับ
แล้วคอนเสิร์ตที่ผ่านมาวันทูคอเป็นไงบ้างคะ
สนุกครับมันก่อนหน้านั้นเราจะมีคอนเสิร์ตที่เล่นที่ Impact
อ่าใช่
ใช่ครับเราก็เล่นกันแบบงงๆว่าแบบทำไม
แป๊บแป๊บ
จบแล้วเหรออะไร
พวกพี่ก็งง
อะไรเราจะไปกันแล้วเหรอเหมือนขึ้นมาซ้อมมากกว่า
<laughs> กำลังจะแบบว่ากำลังจะเริ่ม
กำลังเครื่องกำลังร้อนเลยเราก็รีบวิ่งกันลงแล้วก็ย้ายที่
เครื่องร้อน ก็งงกันอยู่
ครับ
คือไม่ได้ plan ไว้ว่าแค่นี้ใช่ไหมมีต่ออีก
ใช่ครับมีต่อครับแต่ว่าด้วยเหตุขัดข้องการประการเราก็เลยรีบไป
อือหือแล้วมาพาวามที่สยามเป็นไงบ้าง
สนุกครับรู้สึก ก็ยังไม่ค่อยชินกับการโดนถ่ายรูปเท่าไหร่ที่แบบว่าเขาให้เราไปถ่ายรูปกับสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อ๋อกับ อ่าฮะ
คือเราก็ยัง
เขินๆหรือว่ายังไง
ใช่เรายังไม่รู้แบบในฐานะตอนนี้เราเป็นอะไรเป็นดาราหรือเปล่าเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ย
เอ๊ะจริงๆน่าจะผ่านมาหลายเวทีหลายนิตยสารบ้างแล้วนะอะไรเงี้ยใช่ไหมแฟนคลับก็ถ่ายรูปเยอะยังเขินเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ ด้วย
หรือว่าน้องๆน่ารัก
มันยังเขินๆอยู่เลย
เขินอยู่ก็คือยังเขินกับเรื่องถ่ายรูปแต่ว่าขึ้นเวทีก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ มันเป็นงานของเราครับขึ้นดนตรีมันคือเล่นดนตรีมันเป็นสิ่งที่เราทำสิ่งเราชอบแต่ว่าเรื่องแบบว่าถ่ายรูปอะไรแบบนี้มันแบบ เรา ไม่ใช่แบบว่าออกหน้ากล้องขนาดนั้น
ไม่แต่ว่าช่วงนี้กำลังหน้าตาสดใสถ่ายรูปขึ้นรับรองถ่ายรูปดีที่สุด <laughs> แล้วคอนเสิร์ตที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเล่นมาหลายคอนเสิร์ตแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ทั้ง That's It To Sit
ครับ
แล้วก็ไปเชียงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
งานแม็กอีก มีอันไหนที่แบบชอบมากที่สุดบ้างไหมมีอันไหนที่แบบสนุกมันอะไรเงี้ย
เยอะครับ ก็คอนเสิร์ตเปิดตัวอัลบั้มนะครับ9 กุมภา
ที่9 กุมภาพันธ์ชอบสุดเพราะว่า
ครับ เป็นเวทีของเราเองครับแล้วก็ให้เวลาเราเต็มที่
อืม
เรามีเวลาเตรียมงานแล้วก็ เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกที่สุดตั้งแต่เล่นมานะครับ
อันนี้คือสนุกสุดแล้ว
ใช่คืออาจจะมีเหตุขัดข้องก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเบสผมมาใช้ไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เสียบแล้วเสียงมันจะจี่ตลอด
อืม
แต่ว่าแบบว่าผมทำทุกอย่างจนมันทำได้แล้วก็คือ มันก็รู้สึกโล่งที่เล่นแล้วเบสมันใช้ได้
อืม
เสร็จแล้ว พอขึ้นไปแล้วเหมือนกับว่าเราอ่ะนอกจากจะเล่นดนตรีอย่างเดียวแล้วเรา entertain คนดูด้วยเพราะว่ามันเหมือนขึ้นไปเล่นตลกด้วยแหละมันก็มีความสุขดีครับ
ก็รู้สึกว่ามองลงมาแล้วแบบว่าคนดูสนุกด้วยก็เลยสนุก
ใช่ครับ
ก็คือชอบคอนเสิร์ตนี้ที่สุดอ่ะทีนี้ก็อยากให้พูดถึงแฟนคลับนิดนึงเพราะว่าแฟนคลับวงออกัสเนี่ยก็เริ่มกลุ่มใหญ่ขึ้นด้วยมีตามกันไปหลายๆงานตลอดให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยค่ะพูดถึงแฟนคลับหน่อย
ครับ ก็พูดถึงหน่อยขอบคุณแล้วกันครับที่คอยติดตามพวกเราก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆเหมือนเดิมที่แบบว่ายังไม่มีโอกาสที่จะแบบ ไปต่างประเทศหรือยังไม่มี MV หรือยังไม่มีอะไรแต่ว่า ทุกคนก็ยังแบบติดตามแล้วก็แบบยังหาเราจนเจอนี่เป็นเรื่องที่แปลกมากก็ว่ายังแบบว่าหาเราแบบเราจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนหรือว่ามีอะไรก็คือเราก็ไม่ได้ประกาศออกสื่ออะไรมากแต่ว่าทุกคนก็ยังตามมาได้นั่นเป็นความรู้สึกที่ดีว่าแบบว่า พี่ๆทุกคนแบบว่าน้องๆเพื่อนๆทุกคนแบบว่า รักเราจริงๆอะไรก็เป็นความรู้สึกที่ดีอยากให้เก็บความรู้สึกนี้ไว้มันเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวที่แบบคอยช่วยกัน ครับ
นี่ไงสื่อที่เป็นสื่อหนึ่งที่จะได้รู้ว่าออกกันไปไหนนะคะ
นี่ก็เป็นอีกสื่อหนึ่ง
Little Space เพราะฉะนั้นนิดนึงค่ะขอให้พูดถึง The Little Space หน่อย เรารู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ ก็เว็บ Little Space เหรอครับ ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนรู้จักวงออกัสก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันทำให้พวกเรา
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณน้องต่อมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ